เมื่อยบ่แม่เฒ่า
เออเมื่อยอยู่ บ่ได้นำจักเทื่อนะผู้เจ้านะ
เอาหน้าผู้เจ้าบ่ดำจักเทื่อ
อืม
เอามื้อนี้คือมาซะ
โอ้ยเขาบ่มีเงินลูกหลานแม่
เอาลูกเขาห้าเขากระใส่ทงเขา
อืม ชื่อผู้เขียวชื่ออันกินยากันได้ก็จะกินนะลูกเอ้ย
ตกพี่น้องเอ้ยเปียกปานหนูตกน้ำ บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องฝนตก ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ไอ้แก้ว
สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
อันน่ะเฮาสิให้ผู้หนึ่ง55เด้อ ดำหน้าตาคน ให้อยู่เพื่อนครัวเดียวกัน เอาไป60 บาท
<laughs> เอาไป60
ดำร้อยปันป่วนฝนตกมาสู่อีสาน ปู่ย่าบิ่งกับแย่ถึกผลแร่เขียวตากานควายทุยเสร็จจากงานเล่มหญ้าอ่อนตามคันนา ว่าแจ้งพ่อหงหูตื่นสาวตูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำพาพาวน้ำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดนเอานาสู่พระพลเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้
ซุ่มเป็นลูกอ่อนอยู่
โนโนโน โนโน โน มวนเดฟังเสียงกบร้องอบกล่อมรำเนา ผักมิกผักกระเดาผักกระโดดแล้วผักกินธรรมศาสตร์บ้านของเฮาอาชีพ เอ็ด อิน
แผนกลกกะนะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกมีแม่น้อง แม่นิซ่ากับแม่น้องนิวมาลกนำเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่น ไปเอาลูกเนาะ ส่วนตายหันลกกะไอ้บ่แม่นคนกะเนาะพี่น้องแล้วก็ บ่ดำไทยหน้าอยู่เพิ่น สกไข่ไทยซองคันเนาะ รถไทยซองคัน พูนหอดพุ่นละบอนเพิ่นดำนา ส่วนน้องเคยหมางหัวเนาะพี่น้องหมางหัวตะกะ จะได้ตาย <laughs> ไวบ่
<laughs> หน้าดำ
ใหญ่มาลกกะ
เอ๊
แม่พวกมันลบได้จะหัก
ธรรมศาสตร์แห่งบ้านนาพ้นตกมามีของกินหน้าแรงแห่งกิน กินเหลืองน้องก็กินเหลืองขาวมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลทุกวันจากกับใครบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนละคอมเสียงสูงตุงลุงตุงก็ลุงตุลุงตุงเสียงแคนละคอมเสียงซออีแล้วโอแล้วโอแล้วโอมาเด้อมาสวยกันต่ออีสานโน บ้านของ เฮา
เอาน้ำปักตีน เมื่อยบ่แม่เท้า
เออเมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
เออ
เอออยู่บ้านกระด้ำอยู่แม่นบ่
บ่ได้นำจักเทื่อหาผู้เจ้านะ
เอาหน้าผู้เจ้าบ่ด้ำจักเทื่อ
อืม
เอามื้อนี้คือมาซะ
โอ้ยเขาบ่มีเงินลูกหลานแม่ <laughs> เขาบ่มีเงินไม่ค้ำเพิ่นละหายแม่ว่าเขาบ่ไปหาเอาเอง
โอ้ เอาอีแม่อยู่จักคน
อยู่กับน้ำลูกนั่นแหละลูกเขาก็หาเขาก็ใส่ถุงของเขา
โอ้ลูกเขาห้าเขาก็ใส่ทงเขา
อืมแม่พอจะซื้อผู้เกี่ยวกับบ่มี
โอ้มาดำหน้าสื่อผู้
ซื้อพริกซื้อผู้เขียวซื้ออันกินยากันนั้นก็จะกินนะลูก
เออเพื่อนอยู่ทางไหน
อันแล้วใส่เครื่องปักช่องนั่นแล้วลำเดียวก็ปักช่องนะ
โอ้บ่ ไกลๆกันหั่น
เอออันปักช่องอยู่ทั้งหัวเฮือนลุงเฮือนปักช่องคนภาคท่า
โอ้โดย อีแม่จักปีแหละ
6-70นะบ่
โอ้60-70เลย
เออ
<laughs> ยังดำหน้าได้เซยเนาะแข็งแรงดี
อะกู
ล้างกอมหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ ก็มแล้วเจ็บแอวว่ะแม่หังเลิก
เออเจ๊แมวกับผักก่อน
มันบ่ได้แล้วก็ไป
เมื่อยก็เศร้าก่อนแล้วก็จึงดับไหม
เออ
บริวารได้ดอก เดี๋ยวอัน เขาเจ้าสิว่าเอาเปรียบอันนะ <laughs> คนสูงอายุ เมื่อยก็พัก แต่ว่าหน้าตัวเองหันหวานเอาเนาะ
เออหวานเอา
โอ
บ่ห้วานกับมันไปด้านน้ำข้าวดอกเขาบ่ให้ดำเนาะหาเจ้า
โดย แต่ว่าไปดำหน้าแนวนี้นี่ไปตลอดบ่
เออหวานก็ไป
โอ้บ่มีผักเลย
นะพาครับเมื่อมาหันบ่ยังนะชื่อนะชื่อนี่เพิ่นหมดเชีย
โอ้อีแม่ซื้อหยัง
ชื่ออันหัวอาหารให้เป็ดหน่อยแด่
บ่ซื้อหยัง
ชื่ออันกินแด่อย่ากินเพิ่นก็ชื่อกิน
เออบ่อันซื้อแม่เฒ่าหันซื้อว่าจังได๋
แม่ทมอน
โอ้แม่เฒ่ามอนเนาะ จังได้เอิ้นซื้อถือ ฮ้อมมาเลยเด้ใกล้สิแล้วแล้วอยู่จังเนาะ
เออแล้วแต่ว่า
ให้แม่นให้มันแล้วซะเนาะ
อืม
ยังอีกหน้าทงหนึ่งอยู่บ้าน
อืม
ยังอันนั้น บ่อยากลบไปลบมาหลายเถื่อนะ
นะ
ผู้ได้กระยานกอง
ไอ้ละ
โอ้พายเสิร์ฟว่ะนี่พายแจกจ่าย
เสิร์ฟเจ้ากินเกลือ
เออ
กินได้แล้วนะพูดมาทำเอามากินได้มันมีผู้เลยได้ยังจะกินนะ
นี่ห้อมเขาห้อมเขาแล้วพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยเปียกปานหนูตกน้ำเมื่อกี้ฝนตกแง่งแง่งแง่งแต่ว่าตอนนี้เริ่มกลายไปแล้วเนาะ
โอ้ยน
บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้อง ฝนตก ไข่แน่อันน่ะมันตกแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ไข่นี่แล้วก็เลือดแต่1 2 3 4 5 6เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิแล้วฮอดได้ส่ำใดก็เอาเนาะ บ่มีอินเทอร์เน็ต ปินไปตามลมแล้วพี่น้อง ลมไปทางพี่ ตกแห้งเลยพี่น้อง มาละคน สุดท้ายก็แล้วอยู่บนนี้เนาะ บ่ซั่นก็มันดำบนนี้เลยเด้ <laughs> เห็นบ่ <laughs> แล้วแล้ว ป้อมบ่มาดำบนนี้ก่อนมันจึงแล้วเลย
นั่นแล้วดันตะขึ้น
เออ
มาไปกับมือมัดมา อ้าวคือใส่
แล้วมองนี้สนะ
นี่เก็บองกลาง
ยังซองไห้บัดนี้พี่น้องยังตะกะกับอันน่ะ บอนกกตันนี่ไห้หนึง ต้นที่เลื่อนนี่ปลอมตีสีดำ เป็นไงแก้ว
สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะมื้ออื่นลงใหม่ฝนตกนะ
เป็นยัง หิวข้าว หนาว
ลำบากต้องทีมีลำบากนะ
อันนี้แม่นไหสุดท้ายที่ว่าดำเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็แม่น ต้นที่ว่าดำต้นยามมื้อแลงก็สิได้ประมาณนี้เนาะ
ปู่ย่าปิ่งกับแก่ทุกคนแรเขียวตาการควายทุยเสร็จจากงาน
ส่วนอันนี้แม่นต้นเสาที่ว่าเฮาดำแต่ว่ามันก็ไปต่อกับขาบต้นแรงก็ลายไหเติบ
ตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำพาพาวนำโอ
บวกรวมๆกันแหลนเมื่อหารกันกะเองก็ได้บ่ อยู่หกคน บ่อยู่พุ่นมีอยู่พุ่น
อันน่ะเฮาสิให้ผู้หนึ่ง55เด้อ ลำหน้าตาคน ให้อยู่เพื่อนครัวเดียวกัน
เพื่อนเดียวกัน
60แต่ที่เขาหลอกเขาหน้า
ไปอยู่อัน ฮะ
เขาหน้า60
ไปอยู่เพื่อนเดียวกันเลย ใช่
เออจ้องผู้เมนประมอนเด้ผู้บุญจ้องผู้เมนเชิญแฟนสาวเขาโลด
ถ่ายเอาอันเสือวองข่อยได้นะ เสือวองข่อยนะ
ที่แรกเราจ้างก็คือวันหนึ่ง40เนาะพี่น้องแต่ว่าพอดีว่า หน้ามันใกล้สิแล้วแล้วก็ยังเหลือบ่หลายให้เนาะก็เลยแบบบอกเพิ่นว่าถ้าแบบดำแล้วมื้อนี้นะก็สิเพิ่มเงินเป็นมื้อละ50,000ให้เนาะแต่ทีนี้หั้นพอดีตอนใกล้สิ เกือบว่าสิแล้วเนาะยังอีกบ่หลายไร่ก็พอดีฝนตกลงมาแล้วมื้อนี้เพิ่นก็หนาวเนาะทิพย์ก็เลยว่าสิให้เพิ่มอีก 5,000เนาะเป็นมื้อละ55,000แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะดำนามันหนาวฝนตกเนาะเพิ่นขอมื้อหนึ่ง60เนาะ60ก็คือ200บาทเนาะพี่น้องหรือว่า6ดอลลาร์เนาะก็ประมาณนี้ค่าแรงงานอยู่ลาวปกติก็สิ วันหนึ่ง50,000เนาะซาแต่เก่า40 หา40,000แต่40หา50,000แต่ว่าพอดีช่วงนี้หรือว่าปีหลังๆมานี่คนบ่นิยมที่จะดำนาคนส่วนหลายก็สิมักหว่านเอาหลายกว่ามันก็เลยบ่ค่อยมีคนจ้างดำนาฉะนั้นค่าแรงมันก็เลยตกลงมาวันหนึ่ง30ปลาย 40,000 เนาะ
อืมมาสั่นไข่แน่ จ่ายเงินเนาะนี่ก็เตรียมสิเมื่อเนาะแม่น้อง dream
เออแล้วมาอีเฮาแม่นเฮานี่ก็แล้ว
เออเมื่อเนาะบัดนี้ ได้แล้ว เออเออ
กับแต่
พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่เฮือน
เบิด
ไปเบิด
อีฮันกับคิดได้เป็นคู่เลยเด้
เออ เออ ไปทางพี่บัดนี้
มันเลยไม่ได้เบอร์สาวนะทางไหนมาเมื่อมันผู้เกินนะ
เออ
ส่งคืนเลยเอาแต่เบอร์
บ่มีแหละยังทางพี่อีกเด้ติ
เอาไป
<laughs> เอาไป60
ได้ไป60นะส่งมาคืน
เอาอันน่ะคนละครึ่งวะ
เออ แล้วใบเจ้าเออ มันมีบ่น่ะเด้ใบเจ้ามีอยู่
เอามาใหม่ก็ได้
เนี่ยก็เบอร์ ว่าเบอร์สาวผู้สองเบอร์นี่เบอร์สาวนี่มีเออเออเออมา
เอาฝนตก
มันก็บ่ครบได้
ครบนี่ได้นี่ครบอยู่นี่เบิ้ง นี่ตัวนี้
เออยังผู้เดียววะ
แล้วก็เอามาอี ผู้นี้เลยส่งแหละมาให้อีผู้หนึงนี่นี่
อืม
นั่นแหละอย่ามัน
ผู้นี้นะเออ
10
บ่ครบนะ
นั่นแหละมันครบครบ
เด้ไป 50 แล้วก็ใบ 10,000 นี่
เอาเบอร์สาวนั่นเด้เออเดมได้
เออนี่ ฮะ3,000
เออใช่เออเบอร์สาวนะเดมมันครบลูก
อืมไปแล้วขอบใจเด้อขอบใจหลายๆหน้าทองนั้นพอกันอีก <laughs> อืมยังทางนี้เนาะ
หน้าวะ
ไทยหน้า
หน้าเห็นแล้วผู้ได้มานี่
ยัง น้องๆนี่
น้ำกันมาน้ำกันบ่
อืม
ตามมือน้องเป็นอะไร
180,000
แปดเนาะ
180,000แล้วก็อันนี้เด้กับป่านี่ เป็นน้องเดียวลานเนาะพี่น้องกะ
แล้วก็ต้อง
180,000อีก30กระดำตากพ้นเนาะพี่น้องจนค่ำจนมืดเนาะอยากซอยมันแล้วแต่ว่า <laughs> เกือบแล้วเนาะยังจะหายยังซ้ำหายบ่ ที่ให้
ป่าเท่าไรอันนั้น
ปลาโลกะ
อันนี้60เนาะ อ้าว
ให้โลด
ป่าเท่าไร
<laughs> แล้วก็โลกลายเติบอยู่ให้แล้ว50
ไว้ซื้อหันซื้อนี้
แสนหนึ่งพุ่น
อันนี้ได้แล้วอันนี้นะ
ได้สุดงามเนาะนี่
ฮะ เอออันใช้
<laughs> โลกาได้แล้ว
เนี่ยจะเด็กเมื่อแล้วบ่
โลกาจ่ายแล้วเลยบ่
เราใจแล้วใจแล้ว
อืม
ลูกค้าเราใจแล้ว
แล้ว20,000หันก็พอ <laughs> เด้อเด้อลูกเด้อเด้อเด้อ
เนี่ยแต่ก็ลงบ่ แล้วลงของกันหรือลงกัน
เอาใจครับอันนี้มา
ได้แล้วบ่
ได้เลยเนาะไป
อย่าว่าสิเฮ็ดได้
เมื่อก่อนบัดนี้ไปเดินทางกลับแห่งนาวไปขี่รถจักรมาเองนี่อะ
ก็คลิปนี้ทิปสีจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องนี่ก็คือเป็นขาแห่งงานอยู่ลาวเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย